สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักของตุ๊กตาทุกท่านเลยนะคะ วันนี้คลิปนี้ตุ๊กตามาพร้อมกับเจ้า Attrage Smart นะคะ หรือเรียกกันว่าเป็น Attrage ตัวท็อปนั่นเองนะคะ รุ่นนี้เขาจะมีล้อแม็กมาจากโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 584,000 บาทค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำแดงนะคะ มาจากโรงงานแล้วนะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ให้ลำแสงสีขาวสว่างจ้าชัดเจนเลยนะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ที่ให้มาจากโรงงานเลยนะคะ ตุ๊กตาติดเพิ่มเติมในส่วนของชุดแต่งรอบคันให้กับคุณลูกค้านะคะ คันนี้ติดของค่าย Sport X นะคะ ทรงนี้เหลี่ยมจะไม่เยอะเท่ากับ Sport Rider M นะคะ ลูกค้านี่ คันนี้น้องเขาจะเป็นสีเทาดำนะคะ สียอดฮิตวินาทีนี้นะคะ ต้องสีเทาดำเลยนะคะ ขายดีมากนะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ ดาวน์เริ่มต้นตั้งแต่ 19,900 บาทนะคะสำหรับรุ่นตัวท็อปนะคะ หรือลูกค้าชอบแต่งแบบไหนก็สามารถ inbox สอบถามตุ๊กตาเข้ามาได้เลยนะคะ ฟิล์มก็มีรับประกันให้ทั้งหมด 7 ปีนะคะ คิ้วกันสาดครีบฉลามก็ติดให้กับคุณลูกค้านะคะ ส่วนด้านหลังนี่เลยค่ะ สปอร์ตมากนะคะ ใส่เป็นชุดแต่งแล้วก็สปอยเลอร์หลังให้นะคะ ชุดแต่งทรงนี้นะคะจะเป็นท่อกลมแบบคู่นะคะ จะมีทั้งท่อคู่ท่อเดี่ยว ท่อกลม ท่อเหลี่ยมนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกมาได้เลยนะคะ นี่สปอยเลอร์ก็สวยมากทำให้รถดูสปอร์ตนะคะ นี่ แบบนี้เลย ใด ๆก็คือเซลล์ก็ชอบนะคะ ทรงนี้นะคะ ลูกค้าก็ชอบเหมือนกันนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกแต่งมาเองนะคะ ชอบแบบไหนนะคะ เดี๋ยวตุ๊กตาจัดให้แบบนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้องการเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนชุดแต่งก็สามารถทำได้นะคะ รุ่นนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังที่มาจากโรงงานเลยนะคะ มีระบบ Push Start มีระบบล็อกความเร็วบนพวงมาลัยนะคะ ยังไงถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาหาตุ๊กตาได้เลยนะคะ หรือโทรเบอร์นะคะ 0625639716 นะคะ เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ